หน้า 3 ข้อ 3 แสดงวิธีทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ข้อ 6 เศษ168ส่วน105ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ วิธีทำเศษ168ส่วน105เท่ากับเศษ168ส่วน105จำนวนใดที่สามารถหาร168และ105ได้ลงตัวที่เป็นจำนวนเดียวกันนะคะเราจะหารด้วยเศษ3ส่วน3 3คูณอะไรไม่เกิน16 3คูณ5เป็น15 15แล้วนับให้ถึง16ค่ะ15แล้ว16เหลืออีก1เขียนไว้หน้าเลข8นะคะต่อไป3ก็หารอะไรคะ18นะคะ3คูณอะไรจะได้18 3คูณ6เป็น18 168หาร3เท่ากับ56ต่อไป105หาร3 3คูณอะไรไม่เกิน10 3คูณ3เป็น9 9แล้วนับให้ถึง10ค่ะ9แล้ว10เหลืออีกเท่าไหร่คะเหลืออีก1เขียนไว้หน้าเลข5ค่ะต่อไป3หารอะไร15นะคะ3คูณอะไรจะได้15 3คูณ5เป็น15 105หาร3ได้35ได้เศษ56ส่วน35มีจำนวนใดที่สามารถหาร56และ35ได้ลงตัวมีอีกไหมคะที่เป็นจำนวนเดียวกันมีนะคะเราก็เขียนต่อเลยค่ะเศษ56ส่วน35 เท่ากับเศษ56ส่วน35จำนวนใดคะที่สามารถหาร56และ35ได้ลงตัวที่เป็นจำนวนเดียวกันก็คืออะไรคะ ก็คือ7หารด้วยเศษ7ส่วน7 7คูณอะไรจะได้56 7คูณ8เป็น56 7คูณอะไรจะได้35 7คูณ5เป็น35 56หาร7เท่ากับ8 35หาร7เท่ากับ5ได้เศษ8ส่วน5มีจำนวนที่สามารถหาร8และ5ได้ลงตัวที่เป็นจำนวนเดียวกันมีอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ข้อ6ก็คือเศษ168ส่วน105ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เศษ8ส่วน5ข้อ6ตอบเศษ8ส่วน5เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง